สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมครูเกิ้ลครับ วันนี้นะครับวันหยุดจะพาทุกท่านมานะครับ รับชมนะครับการทำขาตั้งกีต้าร์นะครับ ซึ่งทำจากขาเก้าอี้เก่านะครับผม ไปติดตามชมกันครับผม ครับ นี่ก็คือนะครับโครงสร้างของขาตั้งกีต้าร์นะครับ ที่ผม ได้ทำเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับนี่คือนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็มีขาเก้าอี้เก่านะครับ แล้วก็เหล็กเส้นนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ ซึ่งเส้นนี้ผมตัดยาว ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็จะมี เหล็กเส้นทำเป็นฐานรองตัวกีตาร์นะครับ แล้วก็เหล็กที่ทำเป็นตัวยูไว้ รองตรงส่วนคอกีตาร์ครับ ก็ครั้งนี้ก็ได้ตู้เชื่อมไฟฟ้ามาใหม่นะครับ ที่เคยลงให้ ทุกท่านได้ดูไปนะครับผม เริ่มแรกเลยผมก็ทำการนะครับเชื่อมตัว เก้าอี้นะครับ ขาเก้าอี้กับ เหล็กข้ออ้อยนะครับ เพื่อทำเป็น ตัวโครงนะครับ กีตาร์นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เชื่อม ตัว เหล็กข้ออ้อยกับเก้าอี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะทำการนะครับ เอา เหล็กเส้นที่ทำเป็น ตัวรอง กีตาร์นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเชื่อม ตัวฐานรองกีตาร์ครับผม ก็รับชมไปเรื่อยๆเลยนะครับผม หลังจากเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการนะครับทาสีนะครับ โดยใช้สีสเปรย์นะครับผม ครับหลังจากทาสีเสร็จแล้วนะครับ ก็ ปล่อยไว้นะครับ หนึ่งวันนะครับ วันต่อมาผมก็นะครับทำการนะครับ เอา ฟองน้ำนะครับ มาพันรอบเพื่อลดการกระแทกนะครับ ก็ใช้ฟองน้ำที่ เคยเก็บไว้นะครับผม แล้วก็ใช้เคเบิลไทรัดเอาไว้นะครับ ซึ่งตัวเคเบิลไทนี้จะ ตัดก็ได้หรือไม่ตัดก็ได้นะครับ ส่วนที่ไม่ได้ใช้ แต่ผมไม่ตัดนะครับ เอาไว้อย่างนี้แหละนะครับ ถ้าตัดไปมันก็กลายเป็นขยะนะครับผม ก็เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เอาลองเอา ตัวกีตาร์นะครับมาวางนะครับผม ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการทำขาตั้งกีต้าร์นะครับ ที่ทำจากนะครับขาเก้าอี้เก่านะครับ ก็เป็นการนะครับใช้วัสดุนะครับ ที่ไม่ใช้แล้วมาให้เกิดประโยชน์นะครับผมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม นะครับไว้ ตั้งกีต้าร์นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับนะครับ ก็ ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ ฝากรับชมนะครับ ติดตามช่องนะครับบ้านนา Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ